สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วปิยบุตรวีระฉะเดือด ติดแฮชแท็กตำรวจมีไว้ทำไม นายปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้ทวีตข้อความในทวิตเตอร์ปิยบุตร แสงกนกกุล ระบุว่า ชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยลำบาก แทนที่จะอยู่ตามท้องที่ดูแลทุกสุขของประชาชน ก็โดนนายสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่จัดการชุมนุม ที่ส่วนพวกนายก็นั่งกระดิกเท้าสบายไป แต่ละเดือนก็ต้องหาเงินส่งไปเป็นทอดๆ เพื่อซื้อตั๋วโยกย้ายไปตำแหน่งดีๆ #ม็อบ 13 กุมภา ประชาชนออกมาต่อสู้ครั้งนี้เพื่อสังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิม หากสำเร็จพี่น้องตำรวจย่อมได้ดอกผลจากชัยชนะครั้งนี้ด้วย ต่อไปไม่ต้องมารับใช้นาย ไม่ต้องรีดไถประชาชน เพื่อหาเงินไปซื้อตั๋วการแต่งตั้งโยกย้าย เป็นไปตามระบบคุณธรรมเมื่อไหร่ก็ตามที่ตำรวจใช้กำลังตีประชาชน ลูกหลานของประเทศ เมื่อนั้นตำรวจก็ไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่เป็นเครื่องจักรผู้พิทักษ์เจ้านาย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตระหนักให้ดีว่าจะเลือกอยู่ข้างไหน อนาคตหรืออดีต ประชาชนหรือเจ้านาย ที่ทำกันอยู่ ตำรวจไม่ได้อะไรเลย โปรดตัดสินใจใหม่ หยุดทำร้ายประชาชน ออกมาอยู่กับประชาชน ต่อสู้ด้วยกัน ชนะด้วยกัน เพื่อตนเอง ลูกหลาน ครอบครัว และเพื่อสังคมใหม่ที่ดีกว่านี้ เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นเพียงเจ้าหน้าที่รัฐ พลีตนเป็นกลไกรัฐ ถอดความเป็นมนุษย์ออกไปโดยไม่รู้ตัว จิตสำนึกของตนมีแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง คนเหล่านั้นย่อมกลายเป็นเครื่องจักรสังหารของรัฐ ไม่ใช่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ #ตำรวจมีไว้ทำไม ม็อบ 13 กุมภา เจ้าหน้าที่รัฐที่พลีตนเป็นกลไกรัฐ ถอดความเป็นมนุษย์ออกไปโดยไม่รู้ตัว จิตสำนึกของตนมีแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง คนเหล่านั้นย่อมกลายเป็นเครื่องจักรสังหารของรัฐ ไม่ใช่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตำรวจมีไว้ทำไม ม็อบ 13 กุมภา ด้านนายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กระบุว่า หากคุณตำรวจพูดเช่นนี้จริงๆ ก็ไม่ถูกต้องครับ การที่ประชาชนเขาเอาหม้อ หม้อข้าวหม้อแกง ที่บ้านของเขามาตี มันไม่ผิดกฎหมายใด มาตราใดหรอกครับแต่มันอาจจะผิดใจของผู้มีอำนาจเพราะเข้าใจว่าประชาชนออกมาตีหม้อหม้อข้าวหม้อแกงขับไล่เหมือนกับที่ประชาชนพม่าในขณะนี้ออกมาตีหม้อหม้อข้าวหม้อแกงขับไล่เผด็จการที่ออกมาทำการรัฐประหารยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากพรรคการเมืองของทหารพม่าขนาดโกงเลือกตั้งแล้วก็ยังแพ้การเลือกตั้งให้แก่ฝ่ายประชาธิปไตยของนางองซานซูจีอย่างย่อยยับกรณีของการตีหม้อมันอาจเป็นความผิดได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ใดไปขโมยหม้อหม้อข้าวหม้อแกงของเมียคุณตำรวจไปตีนั่นแหละครับการไปขโมยหม้อหม้อข้าวหม้อแกงเมียตำรวจดังกล่าวจึงจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ครับหากเอาหม้อหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองไปตีเพื่อขับไล่เผด็จการทหารชั่วเลวระยำมันไม่ผิดอะไรหรอกครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ